จ๊ะนงผณี หนึ่งในผู้เสียหายคดี ฟอเร็กซ์ ทรี ดี ฝากประโยคเด็ด อยากมีต้องมีด้วยตัวเอง ไม่ใช่หลอกคนอื่นแล้วภูมิใจที่รวย เป็นประเด็นที่สังคมจับตามองอีกครั้งสำหรับคดีแชร์ลูกโซ่ ฟอเร็กซ์ ทรี ดี ที่ล่าสุดมีการดำเนินคดีกับผู้ต้องหา และมีคนชื่อดังเอี่ยวหลายคน หนึ่งในนั้นมีนางเอกสาวพิงกี้สาวิกา จำเลยที่สอง และคุณแม่สริญญาชัยเดช ท่ามกลางความตกใจของคนที่ทราบข่าว และมีคนพูดถึงเป็นจำนวนมาก ล่าสุดนักร้องลูกทุ่งชื่อดังจ๊ะนงผณี ซึ่งเคยตกเป็นผู้เสียหายจากคดีแชร์ดังกล่าว สูญเสียเงินกว่า ยี่สิบ ล้าน ได้ออกมาโพสต์ข้อความผ่านทางเพจ เฟซบุ๊ก ระบุว่า อยากจะมีก็ต้องมีด้วยตัวเอง ทำงานเอง เหนื่อยเองดีกว่า ไม่ใช่มีเพราะหลอกคนอื่นมา และภูมิใจในความรวยของตัวเองจากนั้นเพจดังที่รวบรวมคนที่ได้รับความเสียหายจากลูกโซ่ สองพัน ล้านก็ได้โพสต์ข้อความดังกล่าวพร้อมเสริมด้วยว่า อยากเห็นจ๊ะอาสยาม และใบเตยอาสยามออกโหนกระแสจังเลยครับ ทำเอาชาวเน็ตนั้นแห่เข้ามาคอมเมนต์แชร์ให้หนุ่มกรรชัยจัดรายการประเด็นดังกล่าว ยิ่งในอดีตสาวใบเตยและจ๊ะเคยมีประเด็นเกาเหลาไม่ถูกกัน ถึงขั้นร่วมงานเวทีเดียวกันไม่ได้ ซึ่งเจ้าตัวก็เคยออกมาชี้แจงถึงเรื่องนี้แล้ว และสำหรับคู่ของนักร้องสาวใบเตยสุธีวรรณหรือใบเตยอาสยามและดีเจแมนพัฒนพล ที่โดนจับตาเรื่องแชร์ฟอเร็กซ์ทั้งคู่ก็เคยออกมาชี้แจงเรื่องราวทั้งหมด ยืนยันความบริสุทธิ์ ย้ำตอนนี้ไม่ได้โดนรวบ ไม่ได้ถูกสั่งฟ้องใดๆทั้งสิ้น พร้อมขอให้เสพข่าวยังมีสติ เสียใจมากๆกับเรื่องที่เกิดขึ้นกับผู้เสียหายทั้งหมด